สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เป่าเค้กกันนะครับ
ลงนิดลง มา มามีอุ้ม
ที่
เพียง
ไม่ว่าฟังอีกอะไรครับ
ตั้งแต่
โอเคนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday
หันข้างลงด้วย
you Happy birthday Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday
Day to
to you.
มิสเตอร์จ็อบเอา sing a song Happy birthday เอา อีกหนึ่งรอบเอา เอา sing a song เอามิสเตอร์จ็อบ
Happy birthday to
อย่าลืม
เอ
you.
อ
หันหน้าเค้กออกหน่อยนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มันไม่เห็นเลข
Happy birthday to you.
โอเคขอบคุณมิสเตอร์จ็อบมากเลยนะครับน่ารักมากเลยนะครับมิสเตอร์จ็อบ
ไม่แม่หันไอ้นี่อายุนี่ไง
อ่าในโอกาส
อายุอ่าเดี๋ยวคุณ
ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดวันที่สิบสองมกรา
อย่าเล่นลูก มา
ครับ
อ่าแม่ขออวยพรให้ ลูกมีแต่ความเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานอาชีพครูหรือว่าหน้าที่การงาน เป็นนักร้องเป็นหมอลำให้มีแต่คนรักคนหลงคนชอบ ขอให้เจริญเจริญนะคะ
ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นคุณแม่เจ้าของหอนะครับเป็นแม่เจ้าของหอมาอยู่ด้วยกันจะถึงปีแล้วน่ารักอบอุ่นมากเลยนะครับพี่น้องมีอย่างเฮสุกันกินครับ
อย่านะ
ร่างเทียกับเฮ็ดแนวกินเฮ็ดนั่นที่นี่ไปส่งนะครับกับมิสเตอร์จ็อบจะอยู่กันแบบนี้จะอยู่กันแบบครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอันนี้ก็คือน้องโฟโต้นะครับเป็นหลานของคุณแม่
สวัสดีครับค่ะสวัสดี
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับยังครับสวัสดีครับอันนี้มิสเตอร์จ็อบเอามามิสเตอร์จ็อบอวยพรมา
ครับค่ะ อวยพรอวยพรพี่
สวัสดีคร
เอา
จอมอวย
ับ
อวยพรอวยพร
พร
อวยพร
อวยพร
อวยพรมาอวยพรมิสเตอร์จีแปน
อวยพร
ไม่พ้นมีแต่จะเป็น
มิสเตอร์จ็อบมาอะไรนะไอ้ sing a song ปริญญาใจ
โอ้
โอเคนะครับสำหรับสิ่งที่ เอฟ ซี ที่พี่แม่แม่รอคอยมานานก็คือ
ก็คุณตะวัน
ก็เพราะว่าก็เพราะว่าติดตามนะครับย้อนติดตามย้อนอยากหูนะครับพี่น้องอยากหูว่าคู่อายุเท่าใดนะครับติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้มาตลอดนะครับ อายุที่แท้จริงแล้วคุณครูก็คืออายุกี่ปีครับมิสเตอร์จ็อบ เยาอุน
เยาว
ก็
เท่าไหร่มิสเตอร์จ็อบ
จะออน
อายุนะครับ
เห็นไหม
ก็คืออายุ
เห็นไหม
ยี่สิบสามปีนะครับอาโปมือหน่อยมิสเตอร์จ็อบ
เอาปมมือหน่อยลูก
ว้าเอฟยี่สิบ
Have your hand นะคะ
สิบสาม
ยี่สิบสามปีนะครับยี่สิบสามปีนะครับ
twenty-three Happy birthday my friend.
จริงๆแล้วก็คืออายุยี่สิบสามปีนะพี่น้อง บางท่านก็สิบอกว่าเป็นยังคือบ่บอกอายุเพราะว่าอยากให้รุ่นไปน้ำกันคันบอกก็สิบ่รุ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากให้หูจากวันเกิดก็ขอโทษนะครับที่ ดึงเกมไว้บ่ยอมบอกอายุพี่น้องอายุจริงๆแล้วคือยี่สิบสามปีนะครับ สำหรับผมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ พ่อแม่นะครับที่ทำให้ผมได้ออกมามืนตาดูโลกลืมตาดูโลกใบนี้โลกที่สวยงามนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ ผู้ที่เลี้ยงมานะครับตาหน่อยเย็บปันและก็ญาติพี่น้องนะครับสู้ขุดสุขคนป้าป้านะครับที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่น้อยตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกันเพิ่นก็เลี้ยง
ไม่เห็นได้เลย
มาตั้งแต่น้อยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณบอสบิ๊กบอสแพลวแม่ยุ้ยนะครับที่เป็นผู้ส่งเสริมแล้วก็ผลักดันผมทำให้ผมมีวันนี้ทำให้ เอฟ ซี นะครับได้หูจักผม ได้หูจักพี่ๆน้องๆได้หูจักพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่บอสบิ๊กบอสแพลวแม่ยุ้ยนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับผมเลยก็ได้นะครับเป็นของขวัญชิ้นพิเศษในชีวิตผมเลยก็ว่าได้แล้วก็ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรที่ดีนะครับก็คือคุณแม่นะครับมิสเตอร์จ็อบแล้วก็คุณพ่อเจ้าของหอนะครับอันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันแบบครอบครัวนะครับพี่น้องฮักคือจังแม่ฮักคือจังลูกนะครับมิสเตอร์จ็อบทั้งสี่นะครับแกก็มาต่างบ้านต่างเมืองนะครับมาตั้งแต่ประเทศเซาท์แอฟริกานะครับคือมาคนเดียวมาตัวคนเดียวมาสอนอยู่ที่โรงเรียน เราก็สงสารนะครับพี่น้องก็คือจังเฮาสิแหละครับไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับคัน ไปผู้เดียวบ่มีคนหุ่นจักบ่มีผู้ใดเอิ่นกินข้าวกินน้ำเฮาก็อยู่ยากนะครับเฮาก็เลยเหลือตูนก็เลยอยู่กินน้ำกันมาตั้งแต่พุ่นละพี่น้องมีหยังก็กินน้ำกันทอดสิ้นแห้งก็กินน้ำกันมิสเตอร์จ็อบ you like สิ้นแห้ง
ใช่ใช่สิ้นแห้งกับเอ่อข้าว
ใจจะนั่ง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่
อ่า สิ้นแห้งกับข้าวเหนียวอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนร่วมห้องกันกับมิสเตอร์จ็อบนะครับก็อยู่ร่วมกันมาแบบนี้นะครับ
นั่งแบบ แต่ก็จะมือหวานไม่ตะกอดได้ไหม
ผมก็ต้องขอขอบกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี พี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมแล้วก็เป็นพลังบวกให้ผมตลอดมาแล้วก็อยู่ด้วยกัน Happy Birthday ร่วมกันนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พิเศษที่สุดสำหรับผมเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องบ่ได้กลับบ้านนะครับก็เลยบ่ได้ไปให้ ป้าป้าและกับแม่อยู่ทางบ้านผูกแขนนะครับก็ถือว่าแม่แม่คุณแม่จิตก็เป็นกระซ้ำแม่ผู้หนึ่งนะครับก็เป็นเจ้าของหอเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนอวยพรวันเกิดให้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับที่
ขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้ผม
นี่นี่ขอบคุณครับกับพี่เจ
ที่ผลักดัน ซอยสนับสนุนทั้งแห้งกายแห้งใจละพี่น้องขัดบ่มีถ้าไม่มีพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับผมกับบ่มีมือนี่คือกันนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับเดี๋ยวจะขอเป่า เป่าเค้กไปพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะขออธิษฐานก่อนนะครับเด้อ
เนี่ย
เอาลองก่อน
มิสเตอร์จ็อบ Happy Birthday to you อ้าว
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to
โอเค
เย้ เย
เป่าเค้กแล้วอ่ะน้องโฟโต้ป่ะเนี่ยโฟโต้เอาไปเป่าไปปาดเค้กมากินกับมิสเตอร์จ็อบกับแม่จอย
้
อ้าวเปิดไฟแล้วอ้าวครับแม่จอยปาไปปาดเค้กมากินนะครับ
มาตรงนี้ ไปกันไปกัน
Birthday
โอเคครับ
ขอบคุณสวรรค์สิริพร
อ่ะเดี๋ยวดึง
ขอบคุณสวรรค์
ไม่ไม่
ขอบคุณสวรรค์
สิริพร
ขอบคุณสวรรค์สิริพรครับ
มีแต่เจ้ามา sing a song ก่อนมา
โอ้
มา sing a song ก่อนจะฝ่าโอ้ย
มา sing a song อะไร sing a song
สิงอาซองให้
เผื่อ
Sing a
เฮงๆปังๆขอบพระคุณมากเลย
เธอเผื่อ
นะครับ
sing a song แล้วเพราะว่ามิติจะเป็นไม่มา
เจเป็นก่อนเอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้ยาย่าเอามีดไว้ไหนอะ
sing a song แล้ว
sing a song แล้วเพราะว่ามิสเตอร์เจแปนไม่มานะครับ
ใช่
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อวยพรอวยพร
sing a song กับชูกีตาเอ็นจอยอ่ะกับอ่ะเอียงวะ
กินด้วยค่ะเค้กน่ากินจังเลย อันนี้คือน้องโฟโต้นะครับ
สุขภาพแข็งแรง
อ่าอวยพร
ร่ำร่ำรวยรวย
อวยพรให้พี่เจเถอะ
อวยพรหน่อย ขอให้พี่เจอะไรขอให้พี่เจรวยรวย
อวยพร ขออะไร
ขอให้โอเคแข็งแรง
เออแข็งแรงเช่นกันเลยนะครับมิสเตอร์โฟโต้นะครับน้องโฟโต้
เออ ขอให้พี่เจปังๆเฮงๆค่ะ
มาอวยพรหน่อยมิสเตอร์จ๊อบ
มิสเตอร์จ๊อบอวยพรกันเร็ว
เอียงวะ
เอ้ยกินหน่อย
อวยพร
ค่อยคน
โอ้โอ้
อวยพร
เอียง
อ่า
อวยพร
อวยพร
พูดพูดพูด
แล้วอะ
อวยพร
เป็นภาษาให้เขารู้เรื่อง
อยากลองกินหน่อยได้ไหม
สรุปนะครับผมก็คือเกิดวันที่สิบสองมกรานะครับพี่น้องอายุยี่สิบ
อวยพรอะไร
อวยพรเอียง
สามปีบริบูรณ์นะครับพี่น้อง
อวยพรก็คือ
คุณครูไม่ได้กรุงเทพหรอคะ
ให้พร
Happy birthday
ไปกรุงเทพพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง
อ่า Happy birthday ขอบคุณครับ
ไปกรุงเทพมืออื่นนะครับ
ตอนนี้ต้องกิน
Happy birthday my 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 friend เอียงที่สิบสามโอ
ฝากเป็นกำลังแรงใช่ อ่ามา
เออนี่สิบสาม
้ขอบคุณสวรรค์มิเตไม่มิเต
ขอบคุณขอบคุณ
มิสเตอร์จ๊อบ
มีขอบคุณสวรรค์อย่างเดียว
อวยพรแล้วอ่ามิสเตอร์จ๊อบอวยพร
อ่าอ่า Happy birthday my friend เอียงวะ
ไม่เป็น
ที่สิบสาม
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปี
เออขอให้อะไรขอให้
ที่สิบสาม
ขอให้ขอให้
my friend อะไร
my friend
ไม่เป็น
รวยรวย
เซเลบ
รวยรวยเออ
เซเลปุยามิเตเซเลบ Happy birthday มิเตเซเลบอ่าขอบคุณสวรรค์ my friend ขอบคุณสวรรค์
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนนะครับพี่น้องเพื่อนร่วมห้อง
ขอบคุณสวรรค์
สิริพร
เพื่อนอยู่น้ำกัน
ขอบคุณสวรรค์
ศิริพรอภัยพงศ์นะครับ
ขอบคุณสวรรค์อย่างเดียว
ใช่ขอบคุณสวรรค์
โรงเรียนครูชินจังสวัสดีครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศมิสเตอร์จ็อบ หันโลโก้ไปหน่อย
อันนี้
แมน
หันหลังเลี้ยว
หันหลัง
หันหลังกลาง
พลิกพลิก พลิก
แม่หันหลังขวดไม่ให้เห็นโลโก้เออ
โอเค โอเคนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่บ้านสวนของคุณแม่นะครับพี่น้องอันนี้คือคุณแม่เจ้าของหอนะครับอ่าอันนี้ก็คือพี่จอยนะครับพี่จอยพี่จอยคนสวยนะครับเป็น
ใช่ไหม
ลูกสะใภ้ของคุณแม่เจ้าของหอเป็นแม่ของน้องโฟโต้นะครับอันนี้ก็คือคุณพ่อนะครับ
ลิโว
คุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อครับเป็นคุณพ่อเจ้าของหอนะครับวันนี้ก็มากินอยู่ที่บ้านของคุณแม่เจ้าของหอนะครับพี่น้องก็มีอย่างแน่มันนี่มี
มีปลาเผา
ปลาเผา
ปลาเผาแล้วก็มีกุ้งเผา
ซีซีฟู้ดซีฟู้ดอ่
โอเคเดี๋ยวจะไปกิน
ซีฟู้ดซีฟู้ดใช่ใช่ใช่
า
เดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันนะพี่น้องมาโอเคโฟโต้จะกินเค้กแล้วนะครับ
กินเค้ก
ซีฟู้ดไปไปไป
อร่อยไหมครับ
พออายุเหรอเตี๋ย
โอ้
เอาคืออีไม่เถอะโอ้
ฮะ
มันหนักมันหนัก
โอ้ยค่าฐานเจ้าภาพเจ้าภาพกับค่าตะนางไรสดอยู่นะครับเดี๋ยวจะมากินด้วยกันนะครับกับมิสเตอร์จ็อบอืมพี่น้อง อืมโอเค มิสเตอร์จ็อบ
มิเต
it's right
ไกวิอะไรอ่ะ มิเตจะเป็นเอ่อ Happy birthday ไม่มีอย่างวะ
หมุนไปนั่งกับพี่เจ
มามานั่งนั่งตรงไหนโฟโต้นั่งตรงไหน
โตโต้ไปนั่งกับพี่เจ
มานั่งตรงไหนเดี๋ยวค่อยให้ย่าไปปาดเค้กมาให้กินโอเค
ไม่มียังเข้ายังเข้าไหน
ล่าสุดทำหา
กับน้องสุเกมไม่ใช่กับคุณจีดเว้ย
ร้องคนเดียวก็ได้ไม่ต้องมาร้องกับฉัน
ร้องไม่จบ
ขึ้นต้นร้านใดของแม่สุภาพเป็นลองขึ้นต้นร้านใดของห้อยจับไป
ครับ สาวยโสธร
ไม่เอาเอาตอนอันนั้นเลยไม่ต้องเอาตอนเออ
จำไม่ได้ จำไม่ได้ อร่อยมากเลยนะครับเนี่ยน้ำจิ้มซื้อร้านไหนก็เสียน้ำจิ้มที่ญี่ปุ่นอ่ะกุ้งเผานะ
คือมองเสือกุ้ง
เตี้ย
สาวยโสธรใจ
มันสำเร็จรูปมาเลย
เจ้า
หอนหอน
โอ้โห
จับ
โอ้โห
มาแล้วเข้าใจหลาย
แล้ว
Thank you. ว้า
ครับ ชิงซอง
ว
สาวยโสธรมีแต่จอบเร็วๆ
Sing a song.
สาวยโสธร
Oh,
แล้ว สาวยโสธร
ซื้อมาหน่อยเพราะน้องกลุ่มไม่น่าแม่น้องไหนซื้อไม่จะสองโลเนาะ
เอาหมดแล้วแหละเบียร์เอาอีกบ่ครูครูครูเอาบ่ครู
บ่บ่บ่กินพอบ่กิน
จะเจ็บ
ว่าแม่นั่นสักไข่ซื้อมาจากสองโลพอดีเนาะ
พอแล้วพอดีแล้วพอดี
เสียบมัน ยาน้ำจิ้มมันบ่เสียบตัวนี้
อัน
โตค่ะไม่เล่นลูก
เออเออเออโอ้โอ้แก้วจะตกลูก
โตโต
ไม่เอา มีแต่โฟโต้
ไม่เอา ว่าให้แม่ซื้อตกข้างแข็งมันบ่มีมันไม่ใช่กุ้งแบบนี้
มันบ่
นี่แหละใช่
ขันลวกต้องแบบนี้ค่อยแซ่บแต่ว่าขันปิ้งต้องแบบนั้นแบบแข็งๆ
มันมันไม่มีเพราะว่ามันแพงตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ลงเลย
อยากน้ำมีเตอร์จ็อบ
มันจะจ้า เบียร์เบียร์เบียร์
มักเสียงหัวมิสเตอร์จ็อบ มิสเตอร์จ็อบแฮปปี้หัวเราะขำฮ่า
Happy happy happy
ฮ่า
นี่มิตรจับอยากกินซีนแห้งไหม
ช่วยอยากกินสิให้กินน้องอะไรน้องอัว
น้องวัว
มิสเตอร์จ็อบอยากกินอะไรนะ
อยากกินน้องวัว
น้องอัว
เอา
น้องวัว
น้องงัว
แปลว่ายังขาวครับ
น้องวัว
ยังคาว
แปลว่ายังข้าว
ใช่
มิสเตอร์จับถามว่ามันคือส่วนไหนของวัว
กับข้าวเหนียว
ฟังท่านนะครับพี่น้องคอมเมนต์ว่าครู่เป็นยังคือบังคับมิสเตอร์จ็อบกินแท้ เป็นยังครู่คือบังคับมิสเตอร์จ็อบกินน้องงัว
ไม่ได้บังคับ
อืมเบื้องตนาเรากับหูว่าครู่บังคับประสันว่าน่ะ บางคนว่าเบื้องตนามิสเตอร์จ็อบกับหูว่าครู่บังคับมิสเตอร์จ็อบกินน้องงัว เพิ่นเป็นฝรั่งพาเพิ่นมากินอ้อมน้องงัวจังไดเจ้านิสัยบ่ดีอยู่สำหรับแต่ความจริงแล้วคือมิสเตอร์จ็อบ อยู่ไร
ครับจบจบจบครับจบ
ชอบอะไร
น้องอัวครับกับอะไร กับข้าวเหนียวครับ
น้องวัวครับ
อายุโดนแล้วเนี่ยมันอยากกิน
น้อง
กินไปกินอยู่ทางนี้แล้ว
เห็นบ้างไฟแสนตันค่ะสองสามหนึ่งไฟเร็ว
อายุโดนกันเลย
ไปก่อนเด้อสร้างคนกินอ่าง มามาครับมา
ผมอยู่ได้มากันพอปีเนาะ
โอเคจริง
พี่น้องคือ ผู้ละคนกับว่าครูบังคับมิสเตอร์จ็อบกินน้องงัว ถ้าแล้วกินถั่วตีบถั่วแดงจะว่ามุกจะว่าแกงน้องใหม่จะว่าอย่างแน่ จริงๆแล้วฟังออกจากปากมิสเตอร์จ็อบเลยนะครับมิสเตอร์จ็อบ
ถามหาน้องวัวทุกวัน
อยู่ชอบอะไร
ๆน้องอัว
เอียงก่อนน้องเอียงก่อน
อัว
น้องงัวนะครับมิสเตอร์จ๊อบชอบน้องงัวนะครับสอบอ้อมน้องงัวพ่อกินแล้วยังถามมาอีกว่า ยังคอเอาเก้าระเบิดพี่จอย
ไป
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากเลยนะครับบ๊ายบายโฟโต้
เอาเธอไปไหน
บ๊ายบา
บ๊ายบายพ่อโจ้สวัสดีครับสวัสดี
ย ครับ
พี่จอยรถใช้รถจักรยานทำไมอ่ะ
ครับสวัสดี
ไม่ยาย่าต้องชาร์จแบตไว้ลูกเพราะตอนเช้ายาย่าต้องไปวัด
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่แพรว เคยหลุดยี่สิบค่ะ
เอามีที่โฟโต้ไป
อายุยี่สิบสามปีนะครับพี่น้องอายุยี่สิบสามปีเป่าเค้กไปเมื่อกี้นะครับครูกินยังก็คือหลอดเลยลูกขอบคุณหลายๆครับ
<laughs>
กินเอ่อ กุ้งเผากุ้งหนึ่งเมื่อไหร่บ่แม่กุ้ง
มีมีมี
เอาใส่รถ
มีอีกบ้างมีใคร
ค่อยๆลวกไป
แล้วเพื่อนน่ะ
เดี๋ยวกลับมา
เพื่อนจะมีกินไหมนี่
นี่บ่ยากดอก
เพราะรู้ว่าร้านบ้านห้ามันปิดไป
ใส่รถ อันนี้เรียกหลายตัวอยู่ดิล่ะ
สามตัว
นี่เต้สามตัวนี่เต้
โลหนึ่งได้ได้เยอะอยู่นะ
หลายแล้วแต่กินมันนี่ก็หลายแล้วนี่
อืม แล้วแม่ซื้อปลาหมึกน้ำเครื่องโล
แต่กินมันนี่ก็หลายแล้ว เอิ้นหมูมาเหรียญน้ำพี่น้องหมูสิมากินเขาน้ำมาทำนาสิมาเพิ่นสิมากินเค้ก
แม่อยาก แม่อยากกินปลาหมึกแม่ก็เลยซื้อปลาหมึกเครื่องโล
เต้อืม
ย่างไปน้ำกันแล้ว
อืม นี่แหละพี่น้องก็คือไม่ได้จัดอะไรหรูหราบ่ได้จัดใหญ่บ่ได้จัดหยังหรอกพี่น้องกิน นี่แหละครับ ครอบครัวอบอุ่นนะครับพี่น้องอยู่บ้านน้องสังกับมีครอบครัวนะครับก็คือครอบครัวของคุณป้าแล้วก็พี่ป้านาอา ลูกหลานอยู่ขอนอยู่สาวัตถีก็มีครอบครัวครอบครัวหอนะครับครอบครัวหอคือคุณแม่เจ้าของหอแล้วก็มีเตอร์จ็อบนะครับพี่น้อง มิสเตอร์จ็อบ กินส้มตำเป็นไหมคะ มิสเตอร์จ็อบปาปายาสลัด
เอาปะยปอกปอกแกกินปะยปอกปอก
มิดมิดประจบชอบลาบปลา
มิสเตอร์จ็อบชอบลาบปลานะครับมิสเตอร์จ็อบชอบลาบปลา แล้วมากินลาบปลาพี่น้องมิสเตอร์จ็อบนั่นนะ
ถามว่าเมื่อใดสิพากินลาบปลา
ขอบคุณครับแม่สมคิดมาสมุทรสาครแม่จะเลี้ยงกุ้งครับขอบคุณหลายๆครับแม่ เดี๋ยวจะไปเล่นสมุทรสาคร เดี๋ยวจีป้ามีตัวจะไปเล่นสมุทรสาครจีป้าเราไปกินปลาไอไปกินกุ้งกุ้งสมุทร
ให้แม่ไปน้ำเด้อ
ให้แม่ไปนั่งมาสั่นแม่ว่า โอ้ย
แม่ไปน้ำแม่แม่ไปน้ำ
คันแม่ครับมีตัวจะไปสมุทรสาครกุ้งสิบ่ศูนย์พันบ่เนาะ
กุ้ง
อืม
กุ้งสมุทรสาครศูนย์พัน
อืม
แต่พ่อพ่อชอบปลาทู
พ่อชอบปลาทู
ปลาทูอร่อยวันนั้น
ปลาทูที่เอามาใช่ไหมครับ
เมื่อ
ใช่
อร่อยใช่ไหมแม่
แมนสุดยอดคนละทางคุณ
ใช่ปลาทูอร่อย
พอดีเป็นพ่อพ่อจริงๆผมซื้อหลายก็นั่นอยู่บัดนี้ตอนลงรถน่ะลืมออกมา ตอนลงรถน่ะลืมออกมา Job is right
ไม่เอา
ฮัลโหลเพิ่นวางได้ยาย
ไม่เอา
มาครับอืมโอ้ยพี่น้อง
ที่บ่ทันอิ่มปานใด
มาครับมาพี่น้องมากินน้ำกันครับเนี่ยปลาเผา
เออ
อืม
เพิ่นวันโทรมาสิเพิ่นไปโทรมายามใดบ่ทันดอกยามเช้าโทรหาเพิ่นแต่เช้าเด้อ
อืม
อ๋อ
แซ่บพี่น้อง อยู่กันแบบครอบครัวนะครับพี่น้อง แล้วมือแม่ก็เห็นนะกินไปส่งไปกินน้ำกันญี่ปุ่นแหละครับอบอุ่นนะครับอบอุ่นเป็นหอที่อบอุ่นนะครับ
ฟังยายว่าแม่ก็เป็น เอฟ ซี เด้อพะนะ
แบบนี้
แม่รุ่นแม่รุ่น
อืม ขอบคุณครับ มามาแม่มา มันจะแม่กุ้งใส่เลย
หมดละ
หมดเลย โอ้ครับ มีแต่จอบขี่เราไปซื้อกุ้งด้วยไป มีแต่จอบ
กินอะไร
ขี่เราไปซื้อกุ้งด้วย
เดี๋ยวแม่ไปดูเผื่อเขายัง
บอลหรือซื้อบอลหรือซื้อบอลเที่ยวเราจะซื้อเนี่ย กินแล้วป่ะนี่
ยังมิสบิ๊กบิ๊กบิ๊ก แม่ของลีนก
โนโนแม่ของไม่ใช่แม่ของลีโนแม่ของ
ลงไรแม่ต้องไปหากินกุ้งเผาแล้วสันแม่เวลาต้องไปหากินนะครับแม่
แม่ของใคร
แม่ของใคร
ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว ยังข่าว
ยังข่าว
กับน้องวัวได้ศัพท์ใหม่แล้วยังข่าวได้กับน้องวัว
ยังข่าว
ย่างเข้า
ยังแปลว่าอะไรยังอ่ะยังแปลว่าอะไร
น้องน้องน้อง
อ่ายังแปลว่าน้องนี่น้องฟังจากเจ้าของภาษายังแปลว่าน้องข่าวแปลว่าอะไรข่าวคืออะไร
อัว
อ๋อข่าวคืองัว
น้องอัว
สรุปยังข่าวก็คือน้องงัวพี่น้องยังข่าวคือน้องงัว สิ้นแห้งเลยบ่เนี่ยสิ้นแห้งคืออะไรพี่ตัวจ๊อบสิ้นแห้ง
มิสเตอร์จับอยู่บอลสิ้นแห้ง
ใช่ใช่ใช่
บอลไหมตอนนี้บอลไหมบอลสิ้นแห้งไหม
เอาคุณมีคุณมีสิ่งไหม
มี
ว้าวจะอยากกิน
กินสิ้นแห้งกับอะไร
กับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ๋อ
เอาจิตไม่มีข้าวเหนียว
มี
วันนี้ไม่มี
มีคุณจะกินไหมฉันจะไปทอดมาให้กับข้าวเหนียว
ว้าว
ว้าว
เอาจะอยากกินอยากกินอยากกินข้าวเหนียวกับ กับซิงแฮม
โอเค
ซิงแฮง
เอาเก็บเอาเก็บ
อยากกินข้าวเหนียวกับสิ้นแห้งแล้วสั่นพี่น้องล่าสุด
เอาเก็บ
อยากกินข้าวเหนียวกับสิ้นแห้งมาสั่นมีแต่จอบา
จัดให้คน
โอเค
อืมอืมอืม
แม่นั่น
ครูชินจังหล่อน่ารักอยู่ที่ไหนใครก็
ซีนบอลเดี๋ยวแล้ว
รักเลยลูกชายขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ไม่ยากหรอกบ้าน
เค้กกับมี่พี่น้อง อืม นี่เลยนะครับ อยู่ด้วยกันอบอุ่นนะครับอยู่กันอบอุ่น
ไม่ยากจัดบ้านเจ้าของมันสบาย
เมื่อก่อน เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี่ก็จังสี่แหละพี่น้องตั้งแต่มาอยู่หอใหม่ๆนะครับแม่เรากับสิขายอาหารตามสั่งขายอยู่หน้าหอกับสิเป็นหลินอยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวนี้เราก็เห็นขึ้นไปสู้กินที่เก่าบ่ได้ขายอาหารตามสั่งคือเก่าแล้ว นะครับ แล้วอยากแกงหน่อใหม่แน่ออมหนองว่าแน่เห็นอะไรนี่ไปสู้กินไปกินน้ำกันอยู่พุ่นหลับพี่น้องกินน้ำกันอยู่ที่หอ กลุ่มปิด ล้านห้าแสนบาทสุดยอดขอบคุณมากครับ เจ้าของหอสวย อยากหอมิสเตอร์จ็อบ
อืม
หูเลี้ยงว่ามิสเตอร์จ็อบ
ไม่ต้องชอบหัวเราะ
มิสเตอร์จ็อบอยู่ชอบกินอะไรนะส้มตำไหม
ไอจะกินส้มตำส้มตำส้มตำ
อยู่ no spicy หรือว่าชอบ spicy
spicy ใจไอชอบ spicy เย่เย่เย่
อ่าชอบ spicy ยังยังนั่นคือว่าบ่กินเผ็ด ตัวอะไรถอนยังนั่นคือว่าบ่กินเผ็ด ฮะ ใครก็ได้ เอาเหล้าไปเล่นตลกแน่มิสเตอร์จ็อบ
เอาจี
มีขนมอยู่นี่เหรอ
จีนนี่คือแม่จากของฮอเลยพี่น้องคือวัฒนธรรมของชาวต่างชาติเนี่ยข้าเจ้าสิบ่ได้เอิ่นแม่บ่ได้เอิ่นลุงปานาอาคือเฮานะครับข้าเจ้าสิเอิ่นซื้อเลยนะครับข้าเจ้าสิเอิ่นซื้อยังมิสเตอร์นั่นมิสเตอร์นี่หรือว่าเอิ่นซื้อกันเลย
ก็เป็น
ขันคนไทยก็สิว่าเอ้าคือบ่เอิ่นแม่คือบ่เอิ่นคือแต้มแก้แต่ก็สิว่าแต่ว่าจริงๆแล้วชาวต่างชาติคือเป็นวัฒนธรรมของเพิ่นนะครับก็อาจสิเอิ่นเอิ่นซื้อเลยนะครับ
บ้านเขา วัฒนธรรมของคน
แม่นครับ กูจับของขวัญได้อะไรได้ห้าวตากผ้าพี่น้อง ได้ห้าวตากผ้าสุขสันต์วันเกิดค่ะขอให้เฮงปังมิสเตอร์จ๊อบอายุเท่าไหร่จ๊อบ เยโอน
How old? How
เท่าไหร่ก็
อายุเท่าไหร่โปร How old ใช่ไหม
yes โอ้
ใช่
ยี่สิบสี่ปี
สาม
พี่น้อง
twenty four
twenty-four
twenty twenty three <laughs> twenty
twenty-four นะครับ
twenty twenty
เสียพี่น้อง ปลาเผานี่ เขาถามว่า ปลาเผาเขาเรียกว่าอะไร เขาได้บอกว่า เช่าภารกิจฟิต
เป็น
นี่ครับ
เป็นอะไร
ชาวภารกิจฟิต
อ๋อ กับอะไรอันนี้อ่า
มาไปล่ะ
อ่า
เดี๋ยวกลับมาพอนี่อันนี้พักกินพักกับ
ใช่
ชาวภารกิจฟิต
กับติดเจ๊จะ
หูจักว่าชาวภารกิจฟิตอ่ะ อร่อยมาก
ใช่เชฟ
อืมแซ่บมาก
เชฟมา
ครับครับ
เชฟมาครับ
แซ่บ แซ่บกินเยอะๆเนาะ ขอบคุณหลายๆนี่เจ้าภาพวันเกิด
จริงๆแล้วตอนแรกว่าสิ สิซื้อหมูกระทะมาสู่เด็กหน่อยกินน้ำว่าว่าจะชวนเด็กๆแม่นว่าสิชวนเด็กหน่อยในห้องมานำพ่อไว้ชวนเด็กหน่อยในในที่ในที่ปรึกษาเจ้าของมานำ
โอ้วันเด็กก็ดีเนาะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ